สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch My Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ
วอจอย Channel
Reaction Animation เรื่องผนึกเทพบัลลังก์ราชันอี
ผนึกเทพบัลลังก์ราชัน
พี หนึ่งร้อยสี่สิบแปด จ้า
ใช่ทุกคน
ต่อเนื่องกันเลยค่ะ
ใช่เพราะว่ามันต้องดูแบบต่อเนื่อง
ใช่ทุกคนนะ ไปดูซิว่าอีอสูรมันบุกถูกจังหวะเหลือเกิน
โอ้นี่อยากจะรู้เหมือนกันว่าเราจะสามารถกำจัดอีเสานี้ได้ไหมมันคือเสาอะไรนะยี่สิบห้าไหม
จริง ใช่
ซึ่งมันสูงมากๆทุกคนเราจะทำยังไงกับมันนะคะทุกคน
นะไปลุ้นกันจ้ะ แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์
อืม
กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ฝาก Membership ด้วยนะได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายเราอยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้า
Playlist Exclusive for Member จ้า
และยังมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณ วี ที วี ด้วยครับผมไปจ้า
ขอบคุณค่ะ
ไง
废物就是废物，
แหม
还要我亲自出手？
แหม มันก็พูดดีงั้นแหละ
เฮ้ยกระเด็นกระดอนหมดโอ้ย
ว้าย ระดับเก้าขั้นกลาง
这就是第二十五种真正的实力吗？
เสายี่สิบห้า
不过是一群七八阶的老，竟然敢破坏我伟大的计划，还偷走我的器灵！
อืมสองคนนั้นยังสลบไปเลย
既然如此，那你们就都成为我锻造魔神柱的材料吧！大家小心！
โอ้ย
โอ้โห
โหอาวุธน่ากลัวโอ้ my god
他的攻势太强，正面撞上我们根本没有优势。
ทำยังไงดีเราต้องคิดวิธีแล้ว
武器不过区区一隅罢了。我的神之宝库里
โห
有五十九万四
อาวุธห้าแสนกว่าชิ้นไอ้บ้า
武器里的每一
ขนมายังไง
นี่ไงพี่เต้ยมันมีประต
เงาเวอร์เกิน
ู วิเศษของมัน
最终也会和他们一样。你就是那个用活人锻造武器的锻造师。整个大陆只有我能做到。怎么样，我厉不厉害，天不天才？
อ๋อ เอามันคือเรื่องในตำนานสักอย่างหนึ่งที่เขาเคยพูดถึง
คนบ้า
เฟิงเฟิง
六道巡回第一式，影之巡回。
疯子！你们这些蠢猪哪里知道，神器是世上最完美的存在，是世间的唯一真理。
โอ้ย
我将站在自己创造的神器上，
มันเอาอีกแล้ว
看星星。
天宫二式，黄风之境，无死术。
เราขนทุกอย่างที่เรามีมาแล้วเราต้องทำยังไงต่อ
จริง ฮะ ยังไงสิ
อืม
这个魔神比我们修过手的都要强。
ใช่เพราะว่าเสานี้มันสูงมาก
从刚才到现在，他还没有移动分毫。再这样下去，
เหมือนมันยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
我们只有死路一条。
จริง
มันอยู่เฉยๆ
เราคือหลบเราหลบอย่างเดียวตอนเนี้ย
จริง
我们的任何反抗都是徒劳。
มันก็เวอร์เกินอีสาวยี่ห้า
我的神之宝库取之不尽，
โอ้โห
โอ้ย
还有
ยังไม่ครบอีกเหรอคะ อาวุธเธออะ
ยังพี่เต้ยมีตั้งห้าแสน
转换战术，加
影分身。
ปล่อยมาน่าจะยังไม่ถึงสองหมื่นโอ้ย
区区八级就妄图杀我，蠢猪！
เฮ้ยมาว่าได้ยังไง
无剑技术，天地万象之中，
ทุกคนต้องร่วมมือกันทุกอย่างแล้วเอาทุกอย่างไปลุมมัน
就是现在，大家全力一击，狂化，紫雷凝体，取凝神，怒涛之阵，破魂灭天，龙杀修罗斩，狂风之击。
โอ้ยจะทำอะไรได้หรอโอ้ยตายแล้วมันออกมาแล้วมันดูสบายมาก
神降术，死神神降。
降术，光明神降。
โอ้ย
มันดูไม่สะทกสะท้านเลยอ่ะ
จริง
成功了！
ยังอ่ะ
别吓唬凡人的笑声。怎么会？所有人的最强招数，竟伤不了他分毫。两个神剑，这可是最好的麒麟，
โอ้ยมันจะตั้งใจจับแล้ว
我梦寐以求的神器，终于有机会炼成了。神化熔炉，天地共锻造，这可是本天才最伟大的铸。
มันดูดเข้าไปเหรอ
想凭这两把剑与我抗衡？但我可是这世上最伟大的锻造师。你的这两把剑，就当做我的锻造材料吧。
เฮ้ยมันดูดไป
竟然让另一个神剑者逃了，但没关系，一个也够。不出半个时辰，我的神器就会炼成。
他被你怎么了？集中攻击，阻止他继续锻造。
别急，你们一个都
โอ้ย
锻造的材料当然是越多越好。
โอ้ยเปิดมาอีกแล้ว
โอ้ย
你们这种神卷
อีบ้า
เอ้า
ทุกคนที่แบบโดนหลอมโดนจองจำอ่ะ
ใช่
ปลดปล่อยทั้งหมด
这就是睿智魔神锻造神器的地方，
โอ้ยเอาอีกแล้ว
被压制，是可承受烈火焚烧的东
เราจะออกไปยังไง
必须得赶紧想办法出去，在这待得越久越危险。雅婷，
ออกมาแล้ว เอาหลอม
ได้ไหม โอ้โหแล้วร้อนอย่างเงี้ยไก่อบโอ่งยังร้อน
โอ้ยทำยังไง หลุดออกมาได้แล้ว โอ้ยแต่เดือดมาก
这里温度太高了，我的光明之力也无法完全抵御这里的炙烤。
雅婷，你听见了吗？说明下面有好多痛苦的哀嚎，那些死去的人，灵魂还被囚禁在这里，备受折磨。
อ๋อ
主人，如果再不出去，我们的灵魂也会永远被囚禁在这里。
睿智魔神应该就是通过这些被囚禁的灵魂获得力量，
อืมต้องปลดปล่อย
必须解救他们。
แรงมาก
我解脱了。
虽然解救了这些灵魂，但接下来的熔炉会变得十分不稳定。我们怎么样才能离开这里啊？
ว้าว
我想到出去的办法了。不是睿智魔神自己说的吗？神卷可炼化神器，而他本身就是最好的熔炉。
ดาบหัก อ้าวจะหลอม
他可锻造我，我也可以炼化他。
อาวุธ เลิศ
可您现在的身体和灵魂无时无刻不在被这里炼化，我担心您会……
神魂俱灭时，可我的队友都在等我，而且试一试我就知道了。
เก่งมากอ่ะ
อืม
竟然真的可以调动熔炉的力量来锻造神器！
เพราะว่าเตาของมันคือต้องดีที่สุด
主人，让我也来帮您吧。
โอ้ย
在这熔炉内，主人越是调动他的力量，比身体带来的伤害就越大。
จริงร่างกายดูแบบ
โอ้ย
ไม่ไหวไม่ไหว
มันร้อนมากดูทีนี้ยังร้อนเลย
เหมือนแบบนรก โอ้ยเดือด
主人，您的身体已经到达极限了，
อ่า
不过说不定还有其他办法。
不能放弃，雅婷，继续。
โอ้ย
มันอยู่ในพระอาทิตย์ทุกคน
จริง
连光明女神的力量都被调用，
เอามาใช้หมดจริงๆ
接下来就连你的身体将完全暴露在熔炉的炙烤中。
โอ้โอ้โอ้
我的神器马上就能炼化成功了，所有的挣扎也只是徒劳。
ทุกคนต้องมาช่วย
是他解救了我们，
นี่ไงเขาต้องมาช่วยแน่เลย
我们在承受熔炉的炼化。
光明之子，谢谢你承担了我的痛苦，拯救了我的灵魂，让我也帮你吧。我想跟你一起回家。
โถทุกคนให้พลังเขา
我也想用另一种方式回到战场，再次为人类而战。反正也死过了，这次我们被破散又怎么样？
โอ้ยขนลุกเลย
让魔族看看人类从来不缺再来一次的勇气。
โอ้โหได้อาวุธแล้วมันต้องปังกว่าเดิมแน่เลยพี่ต้อยแบบอาวุธอะ
จริง
ว้าว
龙皓晨，这是一把大陆从未出现过的
ว้าว
โอ้
神器，
โอ้โห
生命与创造神器。
สร้างดาบเทพ
ดาบเทพมึงเจอแน่มึงต้องโดนฟัน
它因你而生，承载生命信仰，
ว้าว
已经超越了光明。握住它吧，你将所向披靡。
ยอด
เออ ตกใจนึกว่าจบ
เดี๋ยวมันก็จะทะลุออกมา
มาค่ะ เจอแน่ดาบเทพมาแล้ว
ออกมาแล้ว ฆ่ามึงเท่านั้น
气的气息，我成功了！
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
ของฉันจ้ะ
ไม่ใช่ค่ะ
แทงส่วนเขาเลยค่ะ
กระซวกเข้าไปเลยค่ะ
神器的确超能，
แต่เป็นของฉันจ้า
不过是你。
เออ
เลิศ
浩辰，
船长，不可能，不可能！你怎么可能造成神器？只有双向牺牲才能造就神器，而你早在屠戮人类时期就彻底失去了锻造神器的
อืม จริง
你从一开始就是个彻底失败者。
พูดให้มันสั่น
才失败，我不可能会失败，只有我才能锻造神器，只有我！去死吧！
เออ
โอ้โห ทุกอย่างสลาย
ละลาย
ห้าแสนอันเหรอ
武器呢？
ขอโทษนะ
你的神之宝库吗？它大概已经化为
ปุ๋ยค่ะ
<laughs>
那些被你囚禁的灵魂，
ถูกฆ่าปลดปล่อยเหรอ
现在都已经自由了。
เออ
มาร่วมสู้
เนี่ย
โอ้โห มันคลั่งละมันจะ
ตายไป
犯下的罪孽，唯有用死
คลั่งแล้ว
ตายไปซะ
方能平息。
สุดยอดอ่ะ
我所唤醒的，乃是破晓晨曦，
แสงอรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน
เบิก โวยวิน
是生命与
ออกหากิน
ร่าเริงแจ่มใส
所谓生命与创造，实为
น้องอาจจะไม่รู้แล้วไม่มีแล้วเจ้า
开
อุ๊ย
ขุนทอง ว้าวพลังดูแกสู้เขาไม่ได้เลยค่ะเสาแตกแน่เสาแตกว้าย
จริง นี่อาวุธเทพนะว้าย
พัง ไปตายซะจ้าฟงจือฟงจือฟงจือคนบ้า
大家都没事吧？
เสาพัง ไหมเสาแตกไหม
没事，好的，
เสากำลังร้าวนะตะเกียแต่ว่าเป็นไงบ้าง
真够呛的。哎，那是睿智魔神的魔神之冕。
อุ๊ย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 
อุ๊ย ปุ๋ยเร็วปุ๋ยมัน
ฮะ
ฮะ ไปไหนอ่ะ
这是
โอ้ my god เฮ้ยไม่เคยมีอย่างนี้มาก่อนปะ
怎么回事？
อะไรอ่ะ
我刚感觉到这里有人入侵。可队长，这附近并没有发现任何踪迹。
อุ้ยมันดูเป็นใคร
好好搜查周围，星魔神大人重伤期间，
มันดูเป็นใครของแบบเทพอสูร
เออ
一切都不容有失。是。星魔神竟然重伤了，这是心魔宫。
น่ะ วังอสูรดารา
อ๋อ
睿智魔神的魔神之冕上，竟有心魔宫的传送印记。
วับ อ๋อ
出来！
วังอสูรดารานี่คือเสาต้นๆป้าที่แบบใช้
ใช่
其他地方搜搜。
พลังไปเยอะแหละ ต้องเสียอายุไขอะไรนั่นตอนนั้น
ออกมาแล้ว
เฮ้ย
没事吧？
ว่าเลือกเลือกได้เห
อ้าว
团长，
รอ
发生什么事了？此事非同寻常，得赶紧上报联盟。我们路上再说。
ก็คลื่นแล้วคลื่นแล้วพี่เต้ยพัง
พัง
สมน้ำหน้า แกไม่มีวันสร้างเสร็จหรอก
แต่ อะไรอะไรอีกอ่า
อุกกาบาต
我的同时加灵魂。
โดนอีกแล้ว
อ้าว
เจียหลิงคือโดนบ่อยมากขอร้อง
จริง ไม่เคยสร้างหมู่บ้านเสร็จแน่นอนอ่ะ
<laughs> เจ้าหนังก็โดนเอาโดนทุกด่านเลยแม่ตอนนี้
大魔族进攻鬼门关！
อืมโดนทุกด่านจริงๆบ้านนางเอกเอบ้านนางเอกเออขับได้ขับได้สูง
报！陆法官报喜，数十位魔神正带领十大神皇军团朝我方猛攻。
ตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยทำไมอยู่ๆมันแบบลุกคือมันต้องเกิดเหตุ โอ้ยด่านบ้านพี่ฟางฟาง โอ้ยสู้จนหมดแรงแล้ว ยังมาไม่หยุด โอ้ย
ว้าว โอ้ย
โอ้ย
อ้าว
เดือดเกินอ่ะ
โหดมาก
โอ้ยสนุกมาก
โอ้ย อันนี้คือแบบ
แต่ แต่ อี พี นี้คือหลายเรื่องเกิน
หลายเรื่องเกินเอาไงเอาเริ่มตรงไหนดีอ่ะอย่างน้อย อย่างน้อยก็คือว่าเราสามารถจัดการอีสาวยี่สิบห้าได้
ใช่
แต่ก็ยังไว้ใจไม่ได้ว่ามันจะตายจริงหรือตายหรือปลอม
คือเสายี่ห้าน่าจะปุ๋ยจริงแต่ว่า คืออีพะไอมงกุฎอะคือเราไม่รู้ว่าที่มันดูดไปวังใช่ไหม
ทำไมมันถึงมีเออ
เหมือนเหมือนมันใส่สัญลักษณ์เอาไว้ว่าว่ามันจะต้องโดนดูดกลับมาแสดงว่าคือถ้าสมมติว่ามันยังไม่ได้โดนทำลายมงกุฎอะ
ใช่ มันสามารถกลับมาได้แน่เลย
เออมันกลับมาได้อะไรอย่างงี้หรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้คือเข้าฉันจับมันเอาไว้มันก็เลยโดนดูดไปด้วยกันแล้วแล้วพอตอนที่เขาวาร์ปกลับมาได้นี่ไม่แน่ใจว่านางขยำทิ้งไปแล้วหรือว่าอะไรไม่นึกออกไหมเพราะว่ามันมีแบบจังหวะแบบเหมือนแสงบึบนึงแล้วทุกคนก็เห็นว่าแบบเฮ้ยมีใครเข้ามาอะไรเงี้ย
อืม ใช่ แล้วก็แต่ว่าก็คือวาร์ปกลับมา
ใช
คืออย่างเนี้ยรู้สึกว่าถ้าสมมติว่ามงกุฎมันมีพลังที่สามารถดึงกลับไปได้อะถ้ามันแตกอะมันไม่มันมันไม่น่าจะพากลับมาได้อะนึกออกไหมด้วยด้วยตามหลักการหรือว่าถ้ามันพังไปแล้วมันไม่สามารถที่จะมีพลังที่จะพาพากลับไปได้แต่นี้ทำไมถึงกลับไปได้แต่แปลงมงกุฎก็ไม่อยู่แล้ว
่ อืม เออ เออไม่รู้นะทุกคนไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนกันแน่
ใช่ใช่
คือเราไม่ไม่รู้ว่าพลังของสิ่งนั้นมันมันมันยังไงเกี่ยวข้องอะไรยังไงกันบ้างอะไรเงี้ย
และทีเนี้ยก็เลยไม่รู้ว่าแล้วเสาอื่นๆอ่ะมันจะมีศักยภาพแบบนี้หรือเปล่าที่ สมมติว่าปุ๋ยไปแล้วเหลือมงกุฎแล้วมงกุฎมันจะกลับไปยังจุดอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่รู้นึกออกไหมเพราะว่านี่เป็นเพิ่งนี่เป็นครั้งแรกที่เราเจอลักษณะแบบนี้ที่มันเกิดขึ้น
อืม อืม ก็ไม่น่าจะ ใช่แล้วแล้วคือแต่ว่าตอนนี้เหมือนเฮาเฉินก็ได้รู้แล้วว่า ว่าวังดาราใช่ไหมตะกี้
วังอสูรดารา
เออเหมือนกับน่าจะกำลังเจ็บป่วยอยู่จริงน่าจะเป็นเรื่องที่จะต้องรีบไปรายงานเพราะว่าถ้าเราจำไม่ผิดอ่ะคือเทพอสูรที่แบบคอยทำนายนู่นนี่นั่นใช่ป่ะแล้วน่าจะแบบใช้อะไรเพื่อที่จะแลก
ใช่ อืม
กับการด
การรักษาการดูเออ
ูการอะไรแบบเนี้ยมาแล้วก็น่าจะแบบเอออาการหนักเพราะเหมือนตอนนั้นเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เหมือนเขาเคยโผล่มาแล้วดูแบบร่อแร่ร่อแร่อะไรเงี้ย
อ่า
ทุกคนแล้วก็เรารู้สึกว่า
ได้อาวุธเทพ
เออเราได้อาวุธเทพที่มันจึ้งมากจริงๆอะเรารู้สึกว่ามันมีพลังอานุภาพที่มันแบบ
จริง
สามารถทำลายเทพอสูรได้เลยนะ
นี่ว่าได้เลยคือต้องรอต้องอาศัยจังหวะ
ใช่ เออ
ในการจัดการ
มันเหมือนกับมันเกิดมาจาก เออสิ่งที่เขาพูด
ความดีความชั่วแบบสองพลังของสองฝั่งอ่ะ
มัน เออมันเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนกับพระเอกเราหลอมออกมาจากความศรัทธาความแบบอะไรอย่างเงี้ยของมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้เจ้าเทพอสูรเสายี่ห้าคือมันฆ่าคนแล้วมันเอาไปกักขังเอาไว้มันก็เลยเป็นพลังที่อาจจะแตกต่างกันอะ
เออ อืม จริง
เออเรารู้สึกว่าเฮาฉันน่าจะเก่งขึ้นอีกเรื่อยๆเลยอะ
มาก
เรารู้สึกตื่นเต้นมากแล้วเราแบบมันดูมันดูเหมือนจะมีความหวังแต่มันก็ดูยากเหมือนกันนึกออกไหม
จริงเพราะว่าตอนเนี้ยอสูรมันก็มาบุกโจมตี
เออ
อีกแล้ว
อยู่ๆก็มากันเป็นพรวนเลยมันต้องมีเหตุอะไรแน่ๆน้องทุกคนแล้วก็สนุกมากสนุกมากจริงๆแล้วก็มีหลายเรื่องเกิดขึ้นเลยอยากดูต่อนะอดทนไว้ก่อนทุกคน
เออ ใช่แต่ถ้าว่าแต่ว่าถ้าเกิดพวกเธออยากดูต่อพวกเธอก็ต้องสมัคร VVIP ไงเพราะตอนเนี้ยเธอได้ดูร้อยสี่ร้อยสี่เก้าร้อยห้าสิบแล้ว
เออ ใช
ถ้าเกิดเธอ่เป็น VVIP
จริงแต่ว่าเราอะตอนเนี้ยยังไม่ได้ดูเพราะว่าเพิ่งอัดตอนนี้จบไงแต่ว่า
เรายังไม่ได้ดูเลย ใช่
ยังไม่ได้ดูนะจ๊ะ
ใช่
ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันทุกคนว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกการกลับมาของเพื่อนทีมเราแต่ละคนหรือว่าอะไรยังไง
เนาะ ใช่แล้วตอนเนี้ย แล้วพันธมิตรเราจะวางแผนในการรับมือยังไงบ้าง
ถูกอ๋อแล้วก็เสาอสูรพังแล้วอีกรอบหนึ่งอีเสาอสูรงูมันไม่มีวันได้เกิดหรอกค่ะ
ใช่ เออ
บอกไว้เลยว่าถ้าเกิดเฮาเฉินยังอยู่มันจะต้องไม่ได้เกิดนะทุกคน
จริงนะคะ
ก็หวังว่านั่นแหละทุกคนจะร่วมด้วยช่วยกันเอาชนะอีพวกเทพอสูรให้ได้นะจ๊ะ
ถูกต้องครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย